พร้อมนะโอ๊ต
พร้อมครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ย่างสีเหลืองขี้
ฮะอะไรอ่ะไม่รู้
อะไรอ่ะ
เปิดก่อนได้เปรียบ
เนี่ยไม่มี คือถ้าเป็นระเบิดก็เป็นระเบิดที่ดังแป๊ะ ไหนบอกได้ไง
เล่น
ไหนบอกได้ไง
ไม่ได้เราเล่นหมากไม่เป็นไรเราอย่าไปท้ออย่าไปท้อพี่ หามาฮอตเล่นแล้วอย่าไปท้ออย่าไปท้อดีกว่านี้ไหมพี่
อะไรนะ
มันมี
สีเหลืองขี้เฉียบสุด
พี่อย่ามาจ้องผมอย่างนั้นสิโถ
ถ้าเป็นเราเราจะทำไงวะเราต้องหาอะไรกินนะหรือว่าต้องอะไรก็
ผมว่าต้องเดินวนไปเรื่อยๆอย่าโฟกัส เอ้ยเขาเล่นหมากรุกกันแล้วว่ะ
แต่พี่เผือกแม่งชาร์จไอ้ตั้มก่อน
ใช่
ใช่ป่ะ พันธมิตรน่ะตาม
คนมันจะขำอ่ะ
จริง
คนมันก็จะ
ไม่แล้วมันหันไปเห็นอะไรมันจะขำแล้วมันก็จะว้า
พี่ตั๊กไม่เอาพี่
เผือก
พี่มันไม่ควรล็อกเป้าพี่ คือคุณตั๊กบริบูรณ์เนี่ยเขาตามผมตลอด เหมือนเขาเล็งจะเล่นผมมาแหละ
พี่เผือก
ไม่ควรตามจองเวรพี่
นั่งคุยกันเนี่ยพี่
ฮะ
อีเหี้ยโหโหโหฮัลโหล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 
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่รู้ว่าทุกคนคืออสรพิษงูพิษแว้งกัดได้หมด
เราพยายามเดินไปหาใครเขาเดินหนีเราอ่ะ
ฉันไม่กินแล้วค่ะ ไปไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย